เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าทำไมทุกวันนี้เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจกับการดูแลสิ่งแวดล้อมถึงกลายเป็นเรื่องเดียวกัน และทำไมหลายองค์กรทั่วโลกนะคะถึงหันมาให้ความสำคัญกับความยั่งยืนหรือว่า sustainable ค่ะ วันนี้นะคะ UpSwing เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูหนึ่งในตัวอย่างขององค์กรที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของวิกฤตโลกร้อนนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมีกิจกรรมสำคัญไปเมื่อวานนี้ อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ จริงๆต้องพูดว่าเป็นความร่วมมือระหว่างสหประชาชาติเลยนะคะสำหรับ ยู เอ็น เรด ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการตัดไม้ทำลายป่าและความเสื่อมโทรมของป่าในประเทศกำลังพัฒนาค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการหลักของ ยู เอ็น Knowledge and Advisory Platform เกี่ยวกับการแก้ปัญหาป่าไม้เพื่อรับมือกับวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ยู เอ็น เรด ก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของการค้าไม้พยูงและของป่าที่ผิดกฎหมายในลุ่มน้ำโขงตอนล่างและจีน รวมไปถึงแนวโน้มแนวทางแก้ไขผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นและความเชื่อมโยงกับตลาดคาร์บอนจากป่าไม้ค่ะ โดยระบุนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยภูมิภาคลุ่มน้ำโขงกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านค่ะจากพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการลักลอบตัดไม้และการค้าไม้ผิดกฎหมายสู่ยุคของการค้าป่าไม้อย่างยั่งยืนการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเป็นก้าวสำคัญในการอนุรักษ์ระบบนิเวศของป่าไม้ค่ะการป้องกันสัตว์ป่าจากการรุกรานและการบรรเทาผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ในอดีตนะคะการค้าผลิตภัณฑ์จากป่าไม้ไปยังประเทศจีนมีบทบาทสำคัญต่อการลักลอบตัดไม้ในภูมิภาคนี้อย่างมากนะคะแต่ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้ค่ะการส่งออกผลิตภัณฑ์จากป่าไม้ไปยังประเทศจีนนั้นลดลงต่อเนื่องก็เป็นผลมาจากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดประกอบกับจำนวนป่าไม้ที่ลดลงนะคะเหลือเพียงแค่หนึ่งในสามจากที่เคยมีอยู่ ในขณะที่ประเทศไทยและก็เวียดนามค่ะต้องบอกว่ามีอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็วสู่การเป็นศูนย์กลางของการค้าผลิตภัณฑ์ป่าไม้อย่างถูกกฎหมายระดับโลกค่ะ คุณอากิโกะ อิโนกุจิเจ้าหน้าที่ป่าไม้องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า เอฟ เอ โอ นะคะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้กำลังส่งผลดีต่อการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ของการค้าไม้ในภูมิภาคนี้ค่ะแล้วก็สร้างโอกาสให้เกิดการปรับเปลี่ยนของการค้าไม้และการอนุรักษ์ป่าไม้ในภูมิภาคแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะภายใต้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวค่ะก็ยังมีความท้าทายมากมายไม่ว่าจะเป็นการยกระดับระบบติดตามตรวจสอบของอุตสาหกรรมการค้าป่าไม้และการทำงานร่วมกับเกษตรกรรายย่อยที่ประกอบธุรกิจขายผลิตภัณฑ์และเส้นใยที่ได้จากป่าไม้ในภูมิภาคค่ะ หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการรับรู้ของประชาชนต่อการลักลอบตัดไม้และอาชญากรรมป่าไม้ โดยผลสำรวจความรู้ทัศนคติและการปฏิบัตินะคะ พบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสำรวจไม่ได้ตระหนักถึงความรุนแรงของอาชญากรรมป่าไม้ แล้วก็ไม่รับรู้ถึงความเสียหายและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ แคทเธอรีนา บอโรมิโอ เจ้าหน้าที่โครงการและการสื่อสารโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี พี นะคะ บอกว่าความไม่รู้เหล่านี้ละค่ะ ส่งผลให้ประชาชนนั้นไม่ใส่ใจที่จะมีส่วนร่วมกับการอนุรักษ์ป่าไม้ และไม่ขัดขวางการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า โดยสาเหตุนี้นะคะ ก็ทำให้ความต้องการผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับป่าไม้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก่อให้เกิดความกดดันต่อการอนุรักษ์ป่าไม้ในภูมิภาคนี้เป็นอย่างมาก แคมเปญการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในประเทศจีนและประเทศไทยนะคะ ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง ยู เอ็น Decade of Ecosystem Restoration หรือทศวรรษแห่งการฟื้นฟูระบบนิเวศของสหประชาชาติ และกรมป่าไม้ของทั้งสองประเทศค่ะ ก็ได้เริ่มดำเนินการนะคะ เพื่อเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้รวมถึงการเสริมสร้างศักยภาพให้แก่บุคลากรที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และป้องกันระบบนิเวศของป่าไม้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการอนุรักษ์และต่อสู้กับอาชญากรรมป่าไม้ที่เกิดขึ้นค่ะ ความเข้มงวดกับการดำเนินนโยบายและกฎระเบียบต่างๆ รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีการตรวจสอบป่าไม้และพื้นดินขั้นสูงที่นำเอากล้องตรวจจับและโดรนประสิทธิภาพสูงมาใช้เพื่อการเฝ้าระวังและตรวจสอบพื้นที่ป่าให้ผลลัพธ์ที่ดีในการป้องกันการลักลอบตัดไม้และอาชญากรรมป่าไม้ค่ะ สำหรับประเทศไทยนี่นะคะก็ถือว่าเป็นผู้นำด้านการใช้เครื่องมือแล้วก็นวัตกรรมต่างๆในการต่อสู้กับการลักลอบตัดไม้และการค้าไม้ที่ผิดกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันพิทักษ์ไพรนะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ส่งการแจ้งเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมการบุกรุกในพื้นที่ต้องสงสัยว่าอาจจะเกิดการกระทำผิดกฎหมายรวมถึงการแจ้งเตือนและติดตามสถานการณ์ไฟป่าค่ะ อี ทรี นะคะเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลเป็นโซลูชันที่ยกระดับการติดตามและตรวจสอบการบริหารจัดการป่าไม้ เอ็น แคป ค่ะซึ่งเป็นเครื่องมือควบคุมระยะไกลที่ใช้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือเพื่อช่วยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในการลาดตระเวนและตรวจจับพฤติกรรมที่ต้องสงสัยและการลักลอบตัดไม้เนื่องจากการลักลอบตัดไม้นะคะมักจะเกิดขึ้นตามแนวตะเข็บชายแดนค่ะก็เลยจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศในการติดตามตรวจสอบแก้ไขปัญหาและจับกุมผู้กระทำผิดตัวอย่างของความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมนะคะก็อย่างเช่นความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยค่ะและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาและสปป.ลาวก็สามารถที่จะส่งเสริมการแก้ไขปัญหาลักลอบตัดไม้ได้เป็นอย่างดีค่ะการจัดสรรงบประมาณในการลงทุนเพื่อการอนุรักษ์ป่าไม้แล้วก็การส่งเสริมการค้าไม้อย่างยั่งยืนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ กลุ่มประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตอนล่างก็กำลังศึกษาการใช้ประโยชน์จากการจัดหาเงินทุนเพื่อสนับสนุนโครงการผ่านการทำข้อตกลงพหุภาคีและตลาดค้าคาร์บอนเครดิตธนาคารและสถาบันการเงินชั้นนำก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการนี้นะคะโดยการสนับสนุนทางการเงินตามเป้าหมายที่สอดคล้องกับเป้าหมายด้านความยั่งยืนหรือว่า เอส ดี จี นั่นเองค่ะ การอนุรักษ์ป่าไม้และก็การส่งเสริมการค้าไม้อย่างยั่งยืนนะคะยังคงต้องการแนวทางที่ชัดเจนและครอบคลุมในการดูแลตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานค่ะตั้งแต่การบริหารจัดการป่าไม้การขนส่งการออกใบอนุญาตรับรองการตลาดตลอดจนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตอนล่างก็เป็นด่านหน้าในการประยุกต์การดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวค่ะเพื่อปูทางสู่การเป็นศูนย์กลางการค้าป่าไม้อย่างยั่งยืนในอนาคต ก็คงพอจะเห็นภาพนะคะความพยายามของหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะหน่วยงานระดับโลกค่ะที่จะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมให้เป็นเรื่องเดียวกันเพื่อความยั่งยืนในการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ 3plus News สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรกจีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ